มากเลย ชอบชอบสีอะสีน่ารักมาก มีหลายแบบด้วยนะทุกคนบอกแล้วว่าซื้อเพราะสีจริงๆสวัสดีค่ะทุกคน แพทเองนะคะ ช่อง Patty Supatcha ค่ะ วันนี้นะคะแพทก็จะมา unbox นะคะ แล้วก็รีวิวนะคะ ว่าวันนี้แพทซื้ออะไรมาบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหมวดหมู่ที่เกี่ยวกับห้องครัวนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้แพทสั่งอะไรมาบ้างนะคะ ทุกคนรับรองว่าจะถูกใจคุณแม่บ้านนะคะ อย่างแน่นอนนะว้าว อันนี้เขามีแบบเป็นใบกำกับภาษีอย่างย่อมาให้เราด้วยนะคะ คือดีมากๆเลยนี่นะคะทุกคนมาแล้ว อันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นลังที่สำหรับใส่ข้าวสารนะคะ ก็จะมีเป็นเจ้าตัวนี้มาให้ด้วยนะคะ เป็นถ้วยใสๆแบบนี้นะคะสำหรับเอาไว้ตวงข้าวนะคะ ทุกคน ความพิเศษของมันนะคะ ก็จะมีรูแบบนี้นะคะ มีรูสำหรับแบบเทน้ำออกนะคะ ด้านข้างก็คือสะดวกมากเลยค่ะ ทุกคน เราไม่ต้องกลัวที่จะที่ข้าวนะคะ มันจะหกออกมานะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ตัวนี้แพทซื้อมานะคะ ก็เราสามารถใส่ข้าวลงไปข้างบนนี้ได้นะคะนี่เจ้าตัวนี้นะคะ มันก็จะมีปุ่มตรงนี้กดด้วยนะคะ ทำให้ข้าวเนี่ยออกมา แล้วก็เอาตัวนี้ยัดเข้าไปนะคะ ทุกคน แล้วก็กดปุ่มนะคะ ตรงนี้ ข้าวมันก็จะไหลเข้ามาในถ้วยตวงนะคะ ทุกคน แล้วเราก็นำไปหุงข้าวนำไปแบบจัดการต่อได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือสะดวกมากนะคะ อันนี้ก็คือประทับใจมาก สบายนะคะสำหรับแม่บ้านอย่างเรานะคะ ทุกคน เออมันจะสะดวกมากนะคะสำหรับการที่เราจะเอาไว้ในตู้ข้างล่างนะคะ เราจะได้ไม่ต้องคอยมาเปิดด้านบนนะคะ หรือว่าถ้าใครที่ยังมีแบบเป็นถุงกระสอบอยู่นะคะ อันนี้ก็จะสะดวกมากๆนะคะ ตอบโจทย์มาก นี่มีฝาปิดด้วยนะคะทุกคน ดีมากเลย ชอบ ชิ้นต่อไป นี่ เทมสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นเซต ที่เป็นพวกตะหลิวนะคะทุกคนมีทั้งหมด อุ้ยทุกคนวัสดุดีมาก อันนี้ก็คือวัสดุดีมากนะคะ มีน้ำหนักนะทุกคน รู้สึกว่าดีมากๆนะคะ ก็คือสีเขาอะทุกคนมันเป็นสีพาสเทลอะคือชอบมากนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสีเขียวพาสเทลนะคะ ทุกคนคือมันน่ารักมากอะเราซื้อเพราะสีเลยนะ เครื่องครัวรอบเนี้ย ตอนแรกคือไม่ได้คาดหวังเลยนะคะ คิดว่ามันจะเบาๆนะคะ แล้วก็อาจจะแบบไม่ได้มีน้ำหนักมากเท่าไหร่นะคะ ก็ซื้อแบบไม่ได้คาดหวังเราซื้อเพราะว่าความน่ารักของเขานะคะ แล้วก็ซื้อเพราะสีจริงๆนะคะ อันนี้แต่คือวัสดุที่เราได้มานะคะ คือดีมากทุกคน คือมันมีน้ำหนักนะคะ ไม่กองแกงเลยนะ อันนี้อยากจะแบบแนะนำมากๆเลยนะคะ ทุกคน คุ้มมาก รู้สึกว่าซื้อมาแล้วก็คุ้มมาก ชอบสีอะ สีน่ารักมาก นี่น่ารักมากเลย ได้หลายอย่างเลยนะคะ ก็ได้ทั้งหมดสี่อย่างนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นด้ามจับเป็นแบบไม้นะคะ แล้วก็มีรูให้เราด้วยนะคะ สำหรับการแขวน สะดวกมากๆเลยทุกคน น่ารัก ชอบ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  ว้าว แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นมูลลี่นะคะที่เราได้สั่งมา เพราะว่าห้องครัวนะคะ ระหว่างห้องครัวกับห้องนั่งเล่นอ่ะ มันเป็นกระจกใสๆนะคะ ทุกคน ก็อยากจะหาอะไรมาบังห้องครัวไว้นะคะ ก็เลย ไปซื้อเจ้ามูลี่มานะคะ นี่ก็เป็นแพ็กเกจแบบนี้ อุ้ยเขาแพ็คมาดีนะ อ๋อ อันนี้มันจะเป็นสีขาวมุกนะคะ ทุกคน วัสดุดีมากนะคะ เกินคาดอีกแล้ว เพราะว่าเราแบบซื้อแล้วก็พยายามแบบไม่คาดหวังนะคะ เผื่อเจอของที่มันแบบเราไม่โอเคอะเนาะ นี่นะคะทุกคนเราก็จะได้มูลลี่แบบนี้นะคะ อยากจะคุมโทนบ้านนี่แหละก็เลยเลือกเป็นสีขาวล้วนมานะคะ แบบนี้นี่ก็จะได้มูลลี่มาบังระหว่างห้องครัวกับห้องนั่งเล่นแล้วนะคะ แบบนี้เลย ไป นี่สำหรับร้านนี้นะคะทุกคนแพทก็ซื้อเป็นทิชชู่นะคะสำหรับซับพวกน้ำมันนะคะทุกคนสำหรับการใช้ในห้องครัวนะคะก็จะเป็นทิชชู่ม้วนแบบนี้นะคะนี่ดีมาก อันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นกล่องสำหรับใส่ทิชชู่นะคะอันนี้น่ารักมากก็จะเป็นแบบลายไม้นะคะทุกคนมันก็จะดึงออกมาใส่ได้แบบนี้นะคะแล้วก็ใส่ทิชชู่เข้าไปนะคะแล้วก็ปิดนี่เรียบร้อย สวยน่ารักนี่เป็นกล่อง น่ารักต่อไป อันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นกล่องสำหรับ เก็บของนะคะใส่ของนะคะก็จะเป็นกล่องแบบนี้ก็คือแพทก็จะซื้อแพทซื้อมาทั้งหมดหกกล่องนะคะทุกคนคิดว่าน่าจะได้ใช้แน่นอนนะคะนี่มันก็จะเป็นกล่องแบบนี้ก็คือมีหลายไซส์หลายขนาดนะคะแล้วก็มีหลายแบบด้วยนะทุกคนก็ลองไปดูกันได้นะคะ วิดีมากอันนี้คิดว่า น่าจะดีนะคะสำหรับห้องครัวของเรานะคะห้องครัวรกๆของเราแพ็กเกจดีนะคะคือแต่ละกล่องอ่ะเขาก็จะมีถุง ถุงพลาสติกนะคะมาแบบนี้ให้เรา ของชิ้นต่อไป อันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นกระทะนะคะนี่คือกระทะที่บ้านก็คือเอ่อหมดประโยชน์แล้วนะคะเพราะว่าน้องได้แบบว่า ลอกล่อนไปหมดแล้วนะคะถ้าใช้งานต่อก็น่าจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะเราก็เลยซื้อกระทะมาใหม่นะคะรอบนี้ ซื้อเพราะสีล้วนๆทุกคนบอกเลยนี่ฝามาแล้วได้ฝาใสๆแบบนี้มานะคะนี่ หัวจับนะคะก็จะเป็นสีแบบไม้ๆแบบนี้นะคะน่ารักมากอ่ะดีใจอ่ะชอบ ก่อนที่จะเปิดตัวกระทะเรานะคะนี่เขาก็จะมีของแถมมาให้เป็นกระบวยนะคะน้องไดโนเสาร์นะคะแบบนี้เป็นเจ้าน้องไดโนเสาร์นะคะแล้วก็จะมีเป็นแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นไม้นะคะสำหรับผักอะไรเงี้ยเออก็จะเป็นอันนี้เขาก็จะแถมมาให้เราด้วยนะคะแล้วก็มีแถมเป็น อันนี้ ก็จะแถมเป็น ผ้านะคะผ้าสำหรับแบบเอาไว้ใช้ในห้องครัวนะคะเช็ดนู่นเช็ดนี่อะไรเขาก็แถมมาด้วยก็คือได้ของแถมทั้งหมดสามอย่างด้วยกันนะคะทุกคน ใช้แรงเยอะมาก คนเขาแพ็คดีนะนี่ก็จะได้เป็นเขาก็จะแยกกันมานะคะแบบนี้ เป็นด้ามจับนะคะเปิดตัวกระทะของเรา อันนี้นะคะที่แพทซื้อมานะคะ ก็จะเป็นขนาด ยี่สิบแปด เซนนะคะทุกคนนี่ น่ารักไหม ดีมากเลยอ่ะ อันนี้ก็คือสามารถใช้ได้กับหลายอย่างหลายเตาเลยนะคะสำหรับของแพทเนี่ยมันก็จะเป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน สีน่ารักมากทุกคนแพทบอกแล้วว่าซื้อเพราะสีจริงๆ นี่มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ทุกคนกระทะของเรา นี่น่ารัก ก็จะเป็นกระทะก้นลึกนะคะ ทุกคนสามารถทำได้ทั้งต้มและผัดนะคะ ก็คือเราเนี่ยมีที่เก็บของน้อยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเราก็จะงบประมาณหนึ่งนะคะ ก็เลยซื้อแบบก้นลึกมานะคะ ทุกคนแต่ว่าเห็นในร้านนะคะ มีหลายอย่างมากก็จะมีตั้งแต่แบบกระทะหลายแบบมากก้นแบนเออแล้วก็แบบเป็นหม้อก็มีนะคะ คือน่ารักมาก ถ้ามีโอกาสช็อปเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะ ถ้าเรามีฝาอยู่แล้วนะคะ เราก็ สามารถซื้อแค่ตัวกระทะก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากได้ฝาด้วยก็ซื้อทั้งกระทะทั้งฝานะคะ ราคามันก็จะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะคะทุกคนสำหรับแพทเนี่ยอยากให้มันแบบเข้าธีมกันนะคะ ก็เลยซื้อฝามาด้วยนะคะ แล้วก็ซื้อกระทะมาด้วยนะคะ นี่น่ารักมากชอบมาก ก็สำหรับวันนี้นะคะก็จะมีของประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่าอยากให้รีวิวอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าทุกคนอยากจะไปซื้อตามนะคะ ไปตามตามนะ คลิกลิงก์ที่แพทลงเอาไว้นะคะ ในช่อง description ได้เลยนะคะ มีร้านไหนอยากจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อยากให้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกนะคะ หรือว่าอยากจะให้ปรับปรุงอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ทุกคน ถ้าอยากติดตามแพทเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดตามได้นะคะ ไม่ว่าจะทางเพจนะคะ หรือว่าจะทาง ไอ จี ก็ได้นะคะ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย